สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเก็บหลักฐานกู้ยืมเงินผ่านแชท จะทำยังไงเก็บหลักฐานให้ทนาย แบบไหนถึงสำคัญ วันนี้เรามีตัวอย่างนำเสนอค่ะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ เริ่มกันเลย เราก็จะเห็นจากตัวอย่างลองอ่านกันดูนะคะว่านายยินดีปรีดาเนี่ยเป็นคนทักมา ซึ่งความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นใครทักก่อนก็ได้ แต่ว่าขอแค่เป็นจุดเริ่มเรื่องของการที่เสนอกู้ยืมเงิน กรณีนี้จะเห็นได้ว่านายยินดีปรีดาเนี่ยปล่อยถามว่าปล่อยไหม สอง เอ็ม ดอกไม่ผิดหวัง และยังมีการเสนอดอกเบี้ยที่ชัดเจนนัดจ่ายภายในเดือนหน้า แต่อย่างไรก็ดียังไม่ใช่สัญญาที่ถือว่าเป็นสัญญากู้ตามกฎหมาย เนื่องจากว่านางกอไก่เนี่ยยังไม่ได้ตอบตกลง และยังไม่มีการมอบเงินให้ยินดีปรีดา ดังนั้นเราจะได้แชทเริ่มต้นแล้ว อันนี้แคปไว้ให้แน่นเลยว่าวันที่วันไหน เวลาตอนไหน เขาเสนอเรามา เดี๋ยวสนองตอนไหนไปดูกัน และนอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่ไม่ใช่สาระสำคัญไม่ต้องแคปมาเพื่อให้นำไปดำเนินคดี หรือกลั่นกรอง เพราะมันเสียเวลา เช่นการคุยหยอกล้อกันระหว่างผู้สนทนา กรณีนี้ พี่โอเคที่ สาม เอ็ม หมายถึงเงินกู้ หมายถึงสติกเกอร์อะ อย่างนี้เป็นต้น คุยเล่นไม่ต้องเก็บเลย ไม่ต้องแคปข้ามไปในจุดที่เข้าประเด็นหรือว่าวัตถุประสงค์ของผู้พูดคุยกันสนทนาเนี่ยมีใจความที่จะสื่อให้เห็นถึงอะไรบางอย่าง เช่นผลประโยชน์ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยแต่อาจเป็นอย่างอื่นเป็นต้น เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วทีมกฎหมายต้องการอะไรบ้าง เบื้องต้นคือชื่อและรูปโปรไฟล์ของคู่สนทนาของเราเนี่ยขอให้ชัดเจน ชื่ออะไร รูปโปรไฟล์เขาจริงๆ รูปใหญ่อะคืออะไร บันทึกมาแคปมา และแคปวันเวลาของแชท ย้ำนะคะว่าต้องแคปวันเวลา เพราะว่ามันจะนำไปสู่การที่ตอบตกลงวันไหนเวลาเท่าไหร่ ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยก็จะคิดเป็นกรรม ตอนไหน ยังไง เวลาไหน ส่วนคำยืนยันของผู้กู้และผู้ให้กู้ ตามภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่า พี่เชื่อใจตกลงพรุ่งนี้นัดรับ นี่คือการยืนยันเพียงเบื้องต้นเท่านั้นว่าแล้วว่าจะให้กู้ยืมเงินจริงๆ แต่ตามหลักกฎหมายเนี่ยการจะให้เป็นสัญญากู้จะต้องมีการส่งมอบเงินนั้น สัญญากู้ถึงจะสมบูรณ์ ตามตัวอย่างเนี่ยเป็นการนัดรับ ซึ่งอาจจะคิดได้ว่าเป็นเช็คหรือเงินสด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการโอนเงินนะคะ เราสามารถที่จะแคปสลิปการโอน บันทึกสลิปการโอน ชื่อของผู้รับไว้ได้ นั่นก็คือหลักฐานอีกอย่างหนึ่ง และเราจะเห็นได้ตามกรณีทั่วไปที่จะมีการแลกบัตรประชาชนกัน นั่นก็เป็นวิธีที่ดีที่เราจะขอตรวจเช็คก่อนว่าผู้ที่จะกู้ยืมเงินเราเนี่ยคือใครชื่ออะไรค่ะ แล้วกรณีอย่างเช่นการส่งเงินสดเนี่ย เราไม่มีเรื่องของสลิปการโอน ถ้าจะดีเลยคือถ่ายรูปเก็บไว้ในขณะที่เราส่งเงินมอบเงินกันนี่แหละว่าเนี่ยเราส่งให้คุณจริงๆนะ แล้วคนที่รับอะก็คือคุณจริงๆ หน้าคุณหน้าเราอยู่ในภาพนั้น เหมือนนัดรับของแล้วเราก็ถ่ายรูปกัน อย่างนี้คือเยี่ยมมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเล็กๆน้อยๆ แค่นี้หากใครมีประเด็นสงสัย หรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมสามารถตั้งคำถามไว้ที่ล่างคอมเมนต์ของคลิปได้เลย หากเนื้อหาสาระนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ